คะแนนนิยมของ กลุ่มการเมืองที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ไม่เอาพลเอกประวิตรมันมีอยู่ประมาณ15 ล้าน 16 ล้านคะแนนอยู่ตอนนี้ ซึ่งเริ่มแรกพรรคเพื่อไทยต้องการจะกวาดคะแนนส่วนนี้ทั้งหมดจึงออกแคมเปญแลนสไลด์ เนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยโดยคุณ อุ๊งอิ๊งนี่ ได้แสดงออกหลายต่อหลายครั้งได้แสดงออกหลายต่อหลายครั้งว่าไม่มีความชัดเจนทางการเมืองโดยเฉพาะเรื่องการจับมือจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพรรคพลัง ประชารัฐ เจอเรื่องนี้เท่าไหร่ครับอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกับงู เจอเชือกกล้วย อ่อนครับ อ่อนไปเลย ตอบคำถามไม่ได้ กึกกึกกักกักอยู่ เมื่ออุ๊งอิ๊งไม่ได้แสดงความชัดเจนทางการเมือง คะแนนนิยมมันก็ต้องไปโผล่ที่พรรคก้าวไกลสิครับเพราะพรรคก้าวไกลเขาชัดเจนเนี่ย ก็บอกว่าเขาไม่จับกับสองลุงประยุทธ์ก็ไม่จับประวิตรก็ไม่จับถ้ารัฐบาลไหนมี พลังประชารัฐรัฐบาลไหนมีรวมไทยสร้างชาติ รัฐบาลนั้นจะไม่มีพรรคก้าวไกลไปร่วมรัฐบาลด้วย เขาชัดเจนเนี่ย เมื่อเขาชัดเจนพี่น้องประชาชนก็ต้องเห็นสิครับว่า เลือกก้าวไกลแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย เครือข่ายของพลเอกประยุทธ์ เครือข่ายของพลเอกประวิตร ไม่ได้มีโอกาสมาใช้อำนาจรัฐแน่นอน ไม่ได้มีโอกาสมาเสนอหน้ามาเผยอหน้า ให้พี่น้องประชาชนเห็นให้มันรำคาญลูกตา ความรู้สึกง่ายๆครับ ความรู้สึกง่ายๆอย่างนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนทุกคน ดังนั้นกระแสพรรคก้าวไกลจึงสูงขึ้นสูงขึ้น กระแสพรรคเพื่อไทยก็ต่ำเตี้ยลงเรื่อยๆดิ่งลงเรื่อยๆโดยเฉพาะเจอเรื่องค่าไฟแพงเนี่ย ดิ่งเลย แล้วเพื่อไทยแก้อะไรเรื่องนี้ครับ เพื่อไทยแก้ไม่ได้ แต่กลับเอาบุญเก่า หากินกับบุญเก่าแล้วตอนนี้พรรคเพื่อไทย หากินกับบุญเก่ายังไงครับเมื่อวานนี้ผมก็ฟังการดีเบต หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ก็มีแต่บุญเก่านะ มีแต่30 บาทรักษาทุกโรคมีแต่ กองทุนหมู่บ้าน มีแต่โอท็อป ท่านทั้งหลายครับ นี่มันเรื่องเมื่อ 22 ปีที่แล้ว พรรคเพื่อไทย หาเสียง โดยเอาความสำเร็จ เมื่อ 22 ปีที่แล้ว มาโปรปกาด้า มาโฆษณาชวนเชื่อเหมือนกรณีเขาบอกว่าการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยนี่มันทำไม่ได้ เพราะเงินดิจิตอลมันผิดกฎหมาย ดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้ไม่มีกฎหมายสักฉบับเดียวให้การรองรับ ดังนั้น จะทำได้ ก็ต้องไปแก้กฎหมายอย่างน้อย 2-3 ฉบับเช่น พระราชบัญญัติการชำระหนี้ของธนาคาร แห่งประเทศไทยพระราชบัญญัติเงินตราของธนาคารแห่งประเทศไทยพระราชบัญญัติสินทรัพย์ดิจิตอล ของคณะกรรมการกำกับดูแลตลาดหลักทรัพย์ ถึงจะทำได้ นี่คือความจริงที่เขาเสนอออกไป แต่กลายเป็นว่า ฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือ IO ของเพื่อไทยบอกว่า เพื่อไทยต้องทำสำเร็จสิ เพราะ30 บาทรักษาทุกโรคยังทำสำเร็จแล้ว ท่านทั้งหลาย30 บาททุกโรคมันเรื่องเมื่อ22 ปีที่แล้ว กองทุนหมู่บ้านมันเรื่องเมื่อ22 ปีที่แล้ว ทำไมไม่พูดเรื่องเมื่อ10 ปีที่แล้วล่ะครับ เช่น นิรโทษกรรมสุดซอยที่ล้มเหลว จนทำให้มีการสังหารหมู่ประชาชนกลางเมืองหลวงตายเป็นร้อย บาดเจ็บ 2,000 ทำไมไม่พูดเรื่องปี 2555-56 ความล้มเหลวของการจำนำข้าว มีการทุจริตจากโครงการดีๆจนรัฐมนตรีติดคุกกันกี่คนแล้วครับโครงการนี้ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือการหาเสียงที่ย้อนไปในอดีต ผมบอกตอนต้นว่าการเมืองคือเรื่องไดนามิกเรื่องพลวัตที่มันเดินไปข้างหน้า ก้าวไกลเขาพูดได้เพราะก้าวไกลยังไม่เคยเป็นรัฐบาล เขาไม่มีแผล อันนี้ก็เป็นโชคดีนะครับว่าการที่ยังไม่เคยเป็นรัฐบาลเลย การที่ยังไม่เคยทำอะไรเลยนี่มันจึงไม่รู้ว่าทำสำเร็จ หรือทำล้มเหลวไง ดังนั้น ก้าวไกลเขาก็พูดได้เต็มที่และด้วยก้าวไกลเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ ไม่ได้มีส่วนสัมพันธ์กับนักการเมืองรุ่นเก่าการแสดงความคิดเห็นจึงเต็มไปด้วยอิสระเสรีภาพ ไม่ได้เกี่ยวกับ connection ทางการเมือง ไม่ได้เกี่ยวกับผลประโยชน์ทางการเมืองกลุ่มก้อนบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านน้อยบ้านโต ไม่มี ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่กำลังจะนำไปสู่ผลของการลงคะแนน ผมจึงบอก กับท่านที่เคารพทั้งหลายว่า ผมบอกกับท่านได้เลย คะแนนนิยมของกลุ่มการเมืองที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ ไม่เอาพลเอกประวิตร มันมีอยู่ประมาณ15ล้าน16ล้านคะแนนอยู่ตอนนี้ ซึ่งเริ่มแรก พรรคเพื่อไทยต้องการจะกวาดคะแนนส่วนนี้ทั้งหมดจึงออกแคมเปญแลนสไลด์มา ต้องการจะได้ตรงนี้ทั้งหมดครับ15ล้านคะแนน16ล้านคะแนนเหมือนยุคสมัย ที่เพื่อไทยชนะ ในเหตุการณ์หลังการปราบ การชุมนุมของพี่น้องเสื้อแดงปี53ปี54ด้วยความแค้นจึงทำให้เพื่อไทยชนะแบบแลนสไลด์ยิ่งลักษณ์49วันม้วนเดียวจบ เพื่อไทยเขาเอาสูตรนี้มาอีกและเพื่อต้องการที่จะดึงคะแนนตรงนี้ดึงจากใครครับก็ดึงจากก้าวไกล อดีตอนาคตใหม่นั่นแหละ อดีตพรรคอนาคตใหม่แต่กลายเป็นว่า แผลเก่าและความไม่ชัดเจน แทนที่เพื่อไทยจะได้คะแนนตรงนี้ทั้งหมด วันนี้ค่อนข้างที่จะแน่ชัดครับว่า คะแนนปาร์ตี้ลิสต์คะแนนพรรค ก็คือเบอร์31กับเบอร์29นี้ จะได้รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน น่าจะใกล้เคียงกัน น่าจะใกล้เคียงกัน นั่นหมายถึงว่าถ้ามีอยู่16ล้านคะแนน คะแนนที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ไม่เอาพลเอกประวิตรเนี่ย ก็จะแบ่งกันครึ่งๆระหว่างพรรคเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกล คะแนนตรงส่วนนี้ อยู่ประมาณสัก คิดเป็นจำนวนผู้แทนราษฎรประมาณสัก55ถึง55ที่นั่งถึง60ที่นั่ง คะแนนจากส่วนนี้จะแบ่งกันครึ่งๆนะส่วนใหญ่ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลระหว่างหมายเลข29กับหมายเลข31 เหตุที่ทำให้คะแนนตรงนี้แบ่งเป็นครึ่งๆแทนที่เพื่อไทยจะกวาดไป 90% ของคะแนน 16 ล้านคะแนนตรงนี้ ไม่ใช่ความผิดของก้าวไกลครับ